สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศในสำนักงานพี่น้องบรรยากาศช่วงสายๆสำนักงานเป็นจั่งใดแหน่น้อ โอ้พี่น้องเสียงอาจสิมืบมืบไปเด้อพี่น้อง พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อในสำนักงาน พาชมบรรยากาศในสำนักงานรอบ สายสายพี่น้องเฮา ก็ช่วงนี้ก็ว่างพี่น้องว่างก็ พากันพักผ่อนพี่น้องแต่ละหม้องแต่ละบ่อน เราก็จะมีงานอีกทีวันที่ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพี่น้องทางอ่า อ่าปราจีนนะครับพี่น้องพบพ้อกันเด้อพี่น้องบรรยากาศ สดสดพี่น้องบ่สดดอกพี่น้องบรรยากาศการถ่ายคลิปผมเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องใหม่นำแหน่พี่น้องเฮา ช่องแหบสายจั๊วพี่น้องอันนี้ก็ปู่ของเรานะครับพี่น้องเฮา บรรยากาศในสำนักงานพี่น้องรอบสายสายก็บรรยากาศดีดีพี่น้องเฮา บรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องถ่ายมื้อละคลิป สองคลิปพอได้ลงช่องใหม่พี่น้องพอให้มันเคลื่อนไหวในช่อง มาเบิ่งบรรยากาศทางครัวทางอ่า อ่า สำนักงานเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่น้อมีไผอยู่แหน่ เบิ่งบรรยากาศทางครัว เอ้าผู้ใดน้ออยู่ทางครัวบัดนี้ ได้หยังกินน้อพี่ มาม่าโอ้แนวอาหารกินง่าย อยู่กันหลายคนบ่มื้อนี้
ได้เนาะ
ไปโอ้เพิ่นเพิ่นนึ่งนึ่งข้าวแล้วตั่ว บรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้องเรา ก็ต่างคนก็บางคนก็ บางคนก็กลับบ้านเนาะพี่
ยังครับ
กลับบ้านกลับช่อง เอากินกินกิน กินแล้วเพิ่นก็ได้พักผ่อนพี่น้องเดี๋ยวก็เลย อ่าทำงานแล้วก็เดินทางต่อแล้วพี่น้องเรา พรุ่งนี้พรุ่งนี้มื้ออื่นก็บางส่วนก็ต้องเดินทางแล้วพี่น้อง เพราะระยะทางก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับ เพราะระยะทางก็ไกลสมควรอยู่ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในสำนักงานรอบสายๆนะครับ เอาไม่หยุดตื่นแล้วไป นี่แหละพี่น้องตื่นมาก็มานึ่งข้าว เอาเอา
ไป ลูกๆค่ะจะเพิ่มมีภูเขากิน
โอเคแม่โอเค เอาพี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมฝากช่องใหม่นำเด้อพี่น้องเฮา อย่าลืมฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งเฮ็ดพี่น้องคนติดตามก็ยังบ่หลายฝากพี่น้องดันๆใน อ่าช่องผมแหน่เด้อช่องแหบสายจวดนะครับฝากพี่น้องนำแหน่เด้อ คนติดตามก็ยังบ่หลายพี่น้องก็ค่อยอัปคลิปไปบรรยากาศการเดินทางบรรยากาศหน้างาน หรือบรรยากาศต่างๆพี่น้องก็ฝากติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเฮา ก็ สิค่อยเป็นค่อยไปล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องแล้วเราจั่งพบพ้อในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องเราก็สิค่อยถ่ายไปพี่น้องอาจสิถ่ายคลิปยังบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องเราเด้อ จั่งใดก็ฝากอ่ากดไลก์ฝากกดติดตามให้ช่องใหม่นำแหน่เด้อพี่น้องช่องแหบสายจวดนะครับเอาพี่น้องเรายังพบพ้อกันบรรยากาศถัดไปนะครับขอบคุณหลายๆครับ